สวัสดีครับวันนี้จะพามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ Honda City นะครับปี 2012 ด้วยตนเอง นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเรามีแม่แรงนะครับเราก็จะยกแม่แรง ขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ใช้ไม้นะครับแต่ถ้าไม่มีไม้ก็อาจจะเป็นก้อนอิฐก็ได้ครับ ก็ให้ล้อหน้านะครับอาจจะเหนือพื้นดินมาสักเกือบ2 นิ้ว นะครับอันนี้คือ2ฝั่งนะครับผมขับรถ ขึ้นมา เหยียบบนไม้ เห็นไหมครับ สองฝั่งเนาะ ทีนี้เราได้เวลาเปลี่ยนนะครับผมลากยาวมา ประมาณ 18,000 นะครับเพราะว่าเราใช้ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ นะครับ ผมจะใช้นะครับ Liqui Moly นะครับอันนี้คือน้ำมันสังเคราะห์แท้ นะครับ 10W30 นะครับอันนี้ แกลลอน 4 ลิตรนะครับสำหรับรถเก๋งนะครับหรือสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับเราจะ ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใส่นะครับ ก็1กระป๋องเนี่ยนะครับสามารถ ผสมน้ำมันเครื่องนะครับถ้า มีวิธีใช้อยู่ตรงนี้นะครับผสมน้ำมันเครื่องได้7 ลิตรเนาะนะครับ แต่ของเรานะครับ ตอนนี้แกลลอน4 ลิตรนะครับเดี๋ยวเราอาจจะ ใส่สักหน่อยหนึ่งนะครับก็ ใส่สัก 60% แล้วกันเนาะสมมติว่ากระป๋องนี้ นะครับ 100% เดี๋ยวผมจะใส่สัก 60% นะครับอันนี้คือแถมมานะครับแถมมาจากร้านนะครับแล้วก็กรอง นะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้คือแถมมานะครับส่วนอุปกรณ์นะครับส่วนอุปกรณ์ ประแจเรานะครับ รูถ่าย นะครับจะมีน็อตนะครับเบอร์17นะครับอุปกรณ์เราก็จะ ถ้าเรามีประแจบล็อกนะครับเราก็ใช้ประแจบล็อกเนาะแต่ถ้าเราไม่มีก็ใช้ ประแจแหวนก็ได้ นะครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็อาจจะเป็นคีมเนาะ คีมนะครับคีมเอาไว้ทำอะไรนะครับอาจจะเอาไว้ใช้เปิดฝา นะครับน้ำมัน เครื่องนะครับตอนที่เราจะเติมเนาะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ สำคัญเลยนะครับก็คือ ตัวบล็อก คลายนะครับกรองน้ำมันเครื่องออกนะครับอาจจะเป็นชุดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือ นะครับพื้นๆเลยนะครับจะใช้เป็นโซ่ นะครับมันจะมีแบบโซ่แล้วก็มีแบบเชือก เนาะ ก็ใครมี แบบไหนก็ใช้แบบนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญไปไม่แพ้กันก็นี่แหละครับแกลลอนผ่า เราอาจจะผ่าเป็นแนวนอนนะแต่ถ้าผ่าแนวตั้งเนี่ยนะครับมันสำหรับที่เราต้องยกล้อให้สูงขึ้น นะครับตอนนี้มันแบบ เตี้ยเท่านี้เอง เนาะนะครับเนี่ยมันพอที่จะ เข้าไปได้อันเนี้ยนะครับเราเหตุผลที่เราตัดแนวนอนเนาะ โอเค นะครับขั้นตอนถัดไปเนี่ยนะครับเราก็ จะมาคลายตึงๆเช่น ฝาตัวนี้นะครับฝาตัวนี้เวลามัน ขันแน่นพอสมควรนะครับเราอาจจะใช้ครีมนะครับที่ผมให้ดูตะกี้แหละนะครับ ใช้ผ้าหรืออะไรก็ได้ถุงมือเนี่ยครับบิด สักหน่อยหนึ่งอ่ะให้พอ คลายๆนะ พอคลายๆพอเนี่ยครับถึงแล้ว เดี๋ยวตัว กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เรามองเห็นสีฟ้าๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทดลองขันก่อนคลายพอเรารู้ว่ามันคลายก่อน เนาะเดี๋ยวถ้าเรา คลายตัวน็อตน้ำมันเครื่องแล้วก็ถ่ายออกไปแล้วเนี่ยนะครับถ่ายน้ำมันออกเผอิญแล้วกรองออกไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นปัญหานะครับเรา คลายตึงๆก่อน เนาะเดี๋ยวผมจะ เอาโซ่ตะกี้นี่แหละนะครับมา คลาย นะครับให้รู้ว่ามันคลายได้นะครับ เราใช้อันนี้นะครับเราใช้โซ่นี่แหละเนาะ แต่ต้องระวังนะครับเพราะว่า เวลาขี่มาร้อนๆเนี่ยนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ ถุงมือนะครับไอ้ที่ผมใส่ถุงมือเนี่ยเพราะว่ารถ เพิ่งขี่มาจอดนะครับ อันนี้ก็จะร้อนหน่อย นะครับแต่ถ้า เรามีแม่แรงที่ยกรถขึ้นนะครับมันก็จะง่ายเนาะ มันก็จะไม่ยากนะครับจริงๆมันไม่ยากเลย อันนี้มันก็จะยุ่งยากหน่อย นะครับมันจะรวมหน่อยนะมันจะรวมหน่อยอันนี้ตึงแล้วครับพอตึงๆแล้วก็ มันแน่นนะครับแน่นปึ๊ก จริงๆเวลาเราขันเราไม่ต้องใช้ประแจหรือใช้โซ่ขันนะครับขันพอตึงๆพอ นะครับเดี๋ยวโอลิงเขาจะทำงานแล้วก็มันจะแน่นเอง อันนี้แน่นอยู่นะครับ ให้มันคลายพอ อันนี้คลายแล้วนะครับ คลายแล้ว พอเรารู้ว่ามันคลายมันก็น่าจะโอเคนะครับเนี่ยเห็นไหมครับคลายแล้ว เห็นไหม โอ้มือยัง คลายไม่ได้ ยังแน่นอยู่นะ เดี๋ยวพอเรา คลายน็อตเบอร์17ออกนะครับเราก็จะเอากองออก เห็นไหมนี่ได้แล้วเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่มือขัดคลายออกได้แล้วนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะเรา คลายกองพอรู้ว่า มันออกได้ ส่วนตัวที่สองนะครับ มันจะเป็นน็อตเบอร์17เนาะอยู่ ตรงอ่างน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู โอเคนะครับอันนี้พาไปดู ตรงใต้ท้องรถ อยู่ไหนเอ่ย น็อตเบอร์17มันจะ อยู่ตรงนี้ เนาะโอ้นี้เรายื่นโทรศัพท์เข้าไปเห็นชัดเลย นะครับ ก็ แกลลอนน้ำมันนะครับที่เราจะมารองรับก็ผมก็เอานี่แหละยัดเข้ามาในนี้แหละ นะครับ มันจะเตี้ยหน่อยเนาะมันจะไม่เหมือนรถกระบะนะครับรถกระบะมันจะ ง่ายหน่อย ถ้ารถเก๋งเนี่ยนะครับมันก็มีพื้นที่ในการทำงานเนี่ยน้อยเนาะ แต่ถ้าเราไม่ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับมันก็ไม่ลำบากขนาดนี้เนาะ อันนี้ผมถ่ายคลิปไปด้วยไงเนาะทีนี้ เดี๋ยวผมจะคลายให้ดูนะครับแต่ผมต้องถอยโทรศัพท์ไปวางก่อน ลองดูก็ได้นะครับผมใช้อีกมือหนึ่งถือ แล้วก็ ข้างขวาถือประแจนะครับ แต่ว่า มันจะ ผมขยับนี้หนี ขยับนี้หนีไปก่อนเนาะ อันนี้เบอร์17เวลาเรา คลายนะครับมันก็ หมุนทวนเข็มนะครับ เนาะถ้าหมุนขวานะครับหรือหมุนตามเข็มเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ขันให้แน่นขันให้แน่น โอ้โห นะครับแน่นปึ๊กเลย นะครับ แต่วิธีการที่จะให้มัน ออกเลยเนี่ยนะครับเราอาจจะ กระแทกนิดนึงนะครับเดี๋ยวนะผมลองดูนะครับกระแทกนิดนึง เนี่ยครับเห็นไหม กระแทกนิดนึงก็อันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ อันนี้มันร้อนนะครับจริงๆเราต้องใส่ถุงมือ นะครับถ้าใครรถเพิ่งขี่มานะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือหน่อยนะ ใส่ถุงมือหน่อย ใส่ถุงมือด้วยตนเอง
โอ้ ได้แล้วได้แล้วนะ ได้แล้วนะครับอันนี้เราต้อง safety ตัวเองหน่อยนะ เนาะ คลายออกเลยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม นี่เห็นเนาะน็อตมันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมคลาย มันได้จังหวะผมก็จะดึงน็อตออกเลยนะครับเราต้องรู้จังหวะนะคลายแบบ สุดเกลียวแล้วนะครับแต่เรายังไม่ดึงออกนะพอรู้ว่ามันสุดเกลียวแล้วเราก็ดึงออกทีเดียวนะครับ มันก็จะไม่เลอะเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือน้ำมัน ร้อนอยู่นะครับร้อนอยู่ร้อนอยู่ ทีนี้นะครับ ลองมาดูสีของน้ำมันดูนะครับอันนี้ผมลากยาวไป น้ำมันสังเคราะห์แท้เนี่ยนะครับตามสเปคมันเนี่ยนะครับมันได้ 15,000 นะแต่ว่าเราลากยาวได้นะครับผมลากยาว ลากตลอดแหละนะครับไม่ 17,000 ก็ 18,000 เนาะแต่ถ้าว่านะครับ ใครแบบทนุถนอมรถหน่อยก็ไม่ต้องลากเหมือนผมนะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูสีน้ำมันนะเดี๋ยวผมถอดถุงมือออกแป๊บ มาดูสีน้ำมันกัน อยากให้ดูสีน้ำมันนะครับ ถอดถุงมือออกเดี๋ยวมันหมดแล้วเดี๋ยวผม
โอเค นะครับเราลองมาดูสีน้ำมันนะ โอ้สียังโอเคอยู่ไหม แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่า สีมันเป็นยังไง มองไม่เห็นนะเดี๋ยวนะ สี เราดูจากความหนืดก็ได้ครับ ดูจากความหนืดเห็นไหมครับ ถามว่ามีความหนืดไหม มันก็แทบจะไม่มีความหนืดแต่นะเพราะเราลากยาวมาครับ นะ แต่ว่า เนี่ยครับมันยัง เป็นน้ำมันยังไอ้นี่อยู่นะมันยังไม่ได้ดำมากนะครับแต่ถ้าเป็นบางคันเนี่ยดำแบบ ดำเป็นสีดำอะเนาะ เนี่ยอันนี้ยังพอ อันนี้ตัว น็อต นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับมันจะมีแหวนนะ เนาะแหวนต้องเป็นคนวัสดุกับตัวน็อตอันนี้นะครับบางคันก็อาจจะเป็นแหวนทองเหลืองเนาะอันนี้เป็นอลูมิเนียม ถ้าไม่มีแหวน นะครับมันก็เดี๋ยวน้ำมันมันจะซึม โอเคอันนี้มันน่าจะประมาณถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยนะครับ1.5 เนี่ยจะจุอยู่ที่ 3.6 3.6 หรือ เราซื้อมา4 ลิตรนะครับก็เผื่อเนาะเผื่อไว้ เติมเยอะมาหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับเราใช้ มันมีแก็บอยู่เนาะใช้ตัว วัด ระดับน้ำมันเอา ก็เดี๋ยวผมจะ เข้าไปขันน็อตนะครับขันน็อตแล้วก็จะเอากรอง ออกแล้วก็จะเปลี่ยนกรอง โอเคเอานี้ออกก่อนแล้วกันนะครับฝาน้ำมันออกก่อนเนาะ เอาวางไว้แถวนี้แหละเนาะแล้วก็ จะเอากรองออก ตะกี้เรา ตึงไปแล้วไงเนาะ อันนี้ก็ คลายออกได้สบายแล้วนะครับเราใช้มือคลายออก ผมเปลี่ยนทุกครั้งนะครับถึงแม้ว่าบางทีสเปคกรองมันนะครับมันได้ 30,000 นะ 20,000 30,000 นะครับ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อ บางทีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเราไม่เปลี่ยนกรองอ่ะแต่จริงๆมันลากได้นะกรองนะครับก็ มันจะฝืนๆยังไงไม่รู้นะ โอ้กรองตัวนี้มัน ลากได้สบายเลยเนี่ยกรองตัวนี้ แต่โอเคแหละ ดูเราขันนี่บุบเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราใส่ตัวใหม่ได้เลย โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาใส่กรองใหม่กันเนาะ เปิดน้ำมันเครื่องกัน อันนี้ผมซื้อลดราคามานะครับเพราะว่าไอ้พวก อะไรทั้งหลายใน Shopee เนี่ย มันก็จะมีโปรอยู่นะครับแต่ถ้า ซื้อแบบไม่มีโปรเลยเนี่ย นะครับมันก็จะ ประมาณ 1,600 1,700 อันนี้6ไม่เป็นไรเนาะเพราะเราซื้อเผื่ออยู่แล้ว มันมีเผื่ออยู่แล้ว ลองดูสีนะครับนี่เหลืองแสงนะครับ ลิขิตมูลี่นะครับสังเคราะห์แท้ เราก็ ผมก็ไม่ได้ขายน้ำมันเครื่องนะ โอเค
อ๋อเดี๋ยวผมขอเอาผ้าสะอาดทำความสะอาดหน่อยนะครับ ผ้าสะอาดทำความสะอาดหน่อย มันจะทำสะอาดตรงเกลียวน็อตเนี่ยนะครับ จริงๆลูกทุ่งก็ จะไม่มีใคร ละเอียดอ่อนถึงขนาดนี้เนาะ ที่เรามันโอ้เนี่ยครับเนี่ยมันก็ดำอย่างเงี้ยเนาะดำดำดำอย่างเงี้ยแหละ ก็ นี่ก็ ใส่เข้าไป เวลาหมุนก็ต้องหมุนขวานะครับ หมุนขวานะ ขันเข้านะครับเวลาเราหมุนขวาคือขันเข้าอันนี้คือน็อตทั่วไปนะยกเว้นพวกน็อต พิเศษนะครับเช่นถ้าเห็นได้ชัดก็จะเป็นพวกถังแก๊สอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นเกลียวซ้าย พวกใบ ขันใบพัดพัดลมอย่างเงี้ย นี่นอกเรื่องนะครับ เวลาน็อตทั่วไปเนี่ยน็อตขันอะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็น ผมจะไม่ใช้ประแจขันนะครับเนี่ยผมจะขันพอตึงๆมือพอเนาะ ให้โอลิงมาทำงานนะครับ ตึงมือแค่ไหนล่ะนะครับอย่างเงี้ยปุ๊บ จึ๊กนึง จึ๊กนึงเนี่ยพอ นะตึงแล้ว พอแล้วเนี่ย ส่วนข้างล่าง น็อต ตัวเนี้ยนะ ผม เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะ มุดไปขันเนาะ อันนี้จะไม่ให้ดูนะครับแค่ขันน็อตเฉยๆนะขันน็อตเดี๋ยวเราก็จะมา เติมน้ำมันเครื่อง นะเติมน้ำมันเครื่องตรงรูเติมนี่แหละ โอเคเดี๋ยวผมขอขันน็อตก่อน โอเคนะครับ ก็ผมก็ขันนะครับน็อต ตรงอ่างน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับใส่กรองเสร็จเรียบร้อยทีนี้ขั้นตอนในการเติมเนี่ยนะครับ ร้านแถมตัว หัวเชื้อมาให้ นะครับอันนี้ เดี๋ยวนะ เท่าไหร่เนี่ย ปึ๊บ300 มิลลิลิตรเหรอครับ300 มิลลิลิตร เนาะ เห็นไหม โอเคเนาะอันนี้300 มิลลิลิตรมันสำหรับ ผสมน้ำมัน7 ลิตรอะ เนาะแต่ว่าของเรา4 ลิตรนะครับ เราจะผสมตรงนี้ก่อนนะครับมันมีวิธีใช้อยู่นะครับ มันไม่ต้องเป๊ะหรอก นะครับ ลืมเขย่า หัวเชื้อหน่อยนะครับ เขย่าหัวเชื้อหน่อย นี่แหละ เติมให้เห็นเลยอ่ะ รักษา เครื่องยนต์นะครับ เพิ่มการหล่อลื่นแล้วก็ว่ากันไป
แหมสีเป็นสีดำเลยเนี่ยโอเคเลยใส่ไป เหลือไว้100 มิลลิลิตร โดยประมาณเบาแล้วอ่ะ การเก็บไว้ เราไม่ต้อง วัด เป๊ะๆก็ได้นะครับ หลักๆมันก็คือตัวน้ำมันเครื่องนี่แหละเพราะเราใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์อยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราเขย่านะ จากเมื่อกี้เรืองแสง สวยงามเลยอ่ะอันนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวเข้ม อ่ะเดี๋ยวเรามาเติมกันเนาะอันนี้ก็ลูกทุ่งมากนะครับอันนี้เรา ประยุกต์ใช้งานเอานะครับ เช็ดให้ดีเนาะอย่าให้มันมีน้ำหรือมีฝุ่น
เติมเลยนะครับ นี่มันเราใส่หัวเชื้อไปนะครับมันกลายเป็นสีเขียวเข้ม มัน4 ลิตรเนาะนะครับแกลลอน4 ลิตรแต่ว่า แท้งของ รถเก๋งเนี่ยนะครับ เครื่อง 1.5 เนี่ยนะครับอันนี้ Honda City นะปี 2012 นะครับผมจะเหลือไว้ สักหน่อยหนึ่ง จริงเราดูขีดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเก วัดน้ำมันอีกทีหนึ่งโอ้นี่เหลือเยอะ เหลือไว้ นี่น่าจะ โอ้เกินลิตร
เดี๋ยวเรามาดึงตัวนี้ดู นะครับเกจวัดเนี่ย ตัวนี้ดูนะครับ จริงๆเราก็ขยับรถให้ตรงก่อนนะครับอันนี้ก็อยากให้ อันนี้ขึ้นมาถึงขีดบนแล้วมั้งครับ เดี๋ยวผมขยับรถให้ตรงก่อนนะครับแล้วก็จะ มาลองวัดดูอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคนะครับอันนี้ผมขยับรถตรงแล้วนะครับล้อไม่ได้ยกขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนะครับตัวก้านวัด นะครับ ก้านวัดมันจะมีช่วงนะครับให้เราดูอยู่นะ พอเห็นเนาะเนี่ยครับ มันก็จะมีช่วง maximum กับ minimum เนาะ นะครับอันนี้มันจะเห็นได้ชัดเนาะผมก็เติมอยู่กลางๆนี่แหละ เนาะ เราจะได้รู้นะครับว่าเราซื้อมา เนี้ยซื้อมา แกลลอน4 ลิตร นะครับแต่ว่าเราก็เติมเนาะของผมมันอยู่ อ๋อ นี่ครับอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเนาะขีด ข้างล่างเนี่ยนะครับก็จะประมาณ 3.6 นะครับหรือเราจะเติมเข้าไปอีกก็ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับมันจะมี range อยู่เนาะ minimum กับ maximum ก็ให้มันอยู่ตรงกลางแล้วกัน เนาะ โอเคนะครับวันนี้ผมเสียบเข้าที่เดิมแล้วก็นะครับ จบนะครับขั้นตอน การถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตนเองนะครับสำหรับรถ Honda City นะครับปีจริงๆปีอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ เนาะ โอเคครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ